เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนลงจากเรือสำราญไปเที่ยวเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือนะครับผมชื่อหนึ่งนะครับเป็นนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญเดี๋ยวแต่งตัวออกจากเรือนะครับเมื่อคืนเสร็จงานดึกไปหน่อยครับมีเล่นรอบดึกเมื่อคืนฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้แดดจัดมากต้องทาครีมกันแดดเยอะหน่อยครับแว่นของผมเป็น Ray-Ban Smart Glasses นะครับช่วงนี้ทะเลอากาศเปลี่ยนบ่อยมากครับบางวันก็หนาวบางวันฝนตกบางวันแบบร้อนจัดเลยครับแต่วันนี้ข้างนอกอากาศดีครับค่อนข้างไปทางร้อนด้วยตอนนี้เราจอดอยู่ที่เกาะโคโคเคนะครับประเทศบาฮามัสใครที่อยากเที่ยวแล้วไม่ได้มาไปเที่ยวทริปกับผมไปก่อนนะครับช่วงนี้ข้างหน้าห้องผมก็จะเป็นทางเดินห้องลูกเรือทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผนก entertainment ซะส่วนใหญ่แล้วก็เดินผ่านทางเดินลูกเรือหลักนะครับเรียกว่า I-95 ครับมากับ roommate 2คนครับออกมาข้างนอกเรียบร้อยครับนี่แว่นผมเวลาออกมาข้างนอกมันจะปรับเป็นสีดำกันแดดโดยอัตโนมัติครับวันนี้จอดคู่กับเรือ Liberty of the Sea นะครับเรือบริษัทเดียวกัน ทางเข้าก็จะมี Security คอยดูแลตรงนี้ครับบริเวณท่าเรือก็มีอุปกรณ์ safety เช่นห่วงยางตรงนี้ครับน้ำใสมากครับวันนี้ทุกคนดูของขึ้นชื่อของเกาะนี้ก็จะเป็นบอลลูนครับที่ให้คนขึ้นไปดูชมวิวข้างบนแล้วก็สวนน้ำที่เป็นสไลเดอร์สูงมากๆครับสไลเดอร์ลงมา นี่เป็นเกาะส่วนตัวของบริษัทเรือ Royal Caribbean นะครับเฉพาะเรือ Royal Caribbean เท่านั้นที่จอดนะครับภายในเกาะก็จะเหมือนเกมสร้างเกาะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเรือโจรสลัดเป็นสวนน้ำสำหรับเด็กครับนี่ให้เด็กเล่น ผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเดินเขาจะมีวีลแชร์ให้ด้วยแบบล้อลุยทรายเลย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ครับชื่อว่าบาร์กัปตันแจ็คนะบนเกาะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายครับที่บริษัทสร้างขึ้นมา เพื่อรองรับผู้โดยสารแล้วก็รวมถึงลูกเรือด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำของเด็กอีกจุดหนึ่งนะครับ เด็กชอบมากนี่มีสไลเดอร์มีอะไร มีร้านขายของที่ระลึกของบริษัทเรือครับเกาะโคโคเคอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นโรงอาหารหลักนะ บนเกาะก็จะมี 2 จุดหลักๆครับ ก่อนเข้าล้างมือเรียบร้อยนะครับ มีน้ำหวานน้ำแข็งอะไรตรงนี้ฟรีครับ แล้วก็ผลไม้เยอะมากๆครับตรงนี้เนี่ย แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนคุกกี้บราวนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารครับแซนด์วิชเบอร์เกอร์อะไรเยอะมากครับไส้กรอก พวกข้าวอะไรก็มีครับข้าวเม็กซิกันนี่ที่ผมเอามาข้าวเม็กซิกันครับ
Cheeseburger!
วิวของโรงอาหารตรงนี้ครับ ทุกอย่างฟรีหมดทั้งลูกเรือแล้วก็ผู้โดยสารนะครับเราก็จะมีไอศครีมตรงนี้ด้วยครับตบท้ายด้วยไอศครีมครับก็จะมีวานิลากับช็อกโกแลตครับตรงนี้ทางเข้าลากูนนะครับ สวยมากๆดูตรงนี้ครับก็จะมีบาร์อยู่ในลากูนเลยบาร์แบบครึ่งน้ำครึ่งบกครับน้ำใสมากๆครับดู ผมเล่นไปหลายรอบแล้วครับวันนี้พาทุกคนมาดู ตรงนี้จะเห็นบอลลูนพาคนขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีlifeguard คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้นะครับเนี่ยครับบาร์ก็แบบนั่งอยู่ในน้ำแล้วก็สั่งได้เลยครับผู้สูงอายุก็มาเล่นได้ครับไม่ลึกตรงนี้ก็เป็นของกินอีกที่ครับพวกเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยแถบทะเลบาฮามัสทั้งหมดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องฉลามชุกชุมนะครับมันมีรถ tram station ตรงนี้คอยบริการด้วยครับก็จะมีบาร์อยู่รอบๆเกาะเลยครับบาร์เยอะมาก ตรงนี้เป็นชูชีพสำหรับเด็กครับแล้วก็ร้านขายพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับชายหาดตรงนี้เป็นจุดถ่ายพรีเวดดิ้งครับใครที่แบบขอแต่งงานหรือว่าจะถ่ายพรีเวดดิ้งตรงนี้เขาก็เตรียมไว้ให้ครับวันชิลๆของผมครับ ตรงนี้ก็มีเปลให้คนมานอนชิลพักผ่อนหย่อนใจครับชิลมากตรงนี้เรือจะจอดที่เกาะนี้ทุกสัปดาห์ครับพนักงานของบริษัทที่ทำงานบนเกาะก็จะพักอยู่บนเกาะเลยครับก่อนขึ้นเรือมาล้างเท้าก่อนครับทรายเยอะมากใครชอบลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ